สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บมะระญี่ปุ่นค่ะ ดกมาก แล้วก็โตเร็วมาก นี่นะคะ แก่แล้วเนี่ย ต้องรีบเก็บ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่เลย ลูกใหญ่มาก แบบนี้ยัดหมู กิโลหนึ่งจะพอไหม นี่นะ มีหลายลูกเลยเนี่ย ต้องเก็บแล้ว นี่ อันนี้ลูกขนาดนี้นี่เว้นอีกสัก2 วันก็โตแล้วนะคะ เนี่ยโตเร็วมาก มะระญี่ปุ่น ไม่ใช่มะระจีนนะคะมะระญี่ปุ่น นี่นะคะ นี่ปลูกไว้2สายพันธุ์ เห็นไม่ชัดเนาะ จะมีพันธุ์ลูกยาวนะคะ อันนี้ก็จะลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่คือเต็มที่เขาละ ก็จะยาวประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้จะลูกสั้นแต่ว่าใหญ่นะคะ ปลูกไว้2สายพันธุ์ค่ะ ปลูกไว้จริงๆอ่ะ ปลูกไว้เป็นร่มนะคะ เอาไว้นั่งพัก นี่เลย ปลูก2ต้นทุกปีกินไม่ทันค่ะ ปลูกแค่2ต้นเนี่ยกินไม่ทัน ซุ้มนี้ ซุ้มที่เห็นตรงนั้นนี่นะคะ เป็นถั่วฝักยาวค่ะ แต่ไม่รู้ปีนี้ได้พันธุ์ดูไบหรือเปล่านะคะ ยังไม่เห็นดอกนะ แต่วันนี้เก็บมะระกันค่ะ มีเพื่อนที่โอซาก้าอยากได้นะคะ หาคนช่วยกินพอดีเลย ไปเก็บมะระกันค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย นี่ ลูกใหญ่มาก วันนี้ก็ ขอจบการรายงานเกี่ยวกับมะระญี่ปุ่นนะคะ ผลผลิตดีมากอ้อลืมบอกว่าเป็นสายพันธุ์อะไรเนาะเผื่อคนไทยในญี่ปุ่นอยากปลูกบ้างนะคะ นี่นะคะจะเป็น พันธุ์มะระที่ปลูกทุกปีนะคะ จะมีความขม มะระยังไงก็ขมนะคะ ขมมากขมน้อยเท่านั้นเอง แล้วก็เขาแนะนำว่าตัวนี้เหมาะกับการ กินแบบสดนะคะ หรือว่าไปทำซุป แต่ทำซุปนี่คือต้องรีบเก็บหน่อยนะคะ ถ้าปล่อยให้ลูกโตมากนี่ ยัดไม่ไหวเลยนะ เนี่ย ถ้าไซส์นี้นี่คือทำมะระยัดไส้นี่ใช้หมูกี่กิโลจะพอคะ <laughs> นี่นะคะก็ ส่งไปให้เพื่อนที่โอซาก้า แล้วก็ เอาไปให้ลูกค้าที่ร้านนะคะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจอยาก ได้ไปกินก็ แบ่งๆกันไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะมาอัปเดตอะไรกันต่อ รอรับชมนะคะ วันนี้ก็ เท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ดกมากดูสิ นี่ยอดนะ ลูกเยอะมาก พันธุ์นี้ลูกดกจริงๆดูนี่ เห็นชัดไหมเอ่ย เนี่ย